สวีดัสสวัสดีนะครับ ขอต้อนรับสู่channel นักล่าเกมแล้วก็ Theasures of Aztec นะครับ Aztec Aztec เออ Attack Attack นะ เกมของค่าย พี จี เขานั่นแหละอ่าวันนี้เราจะมาดูกันนะครับ ทุน หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบสี่ บาท ไป อ่าไปดูคุณสมบัติของเกมนะจ๊ะ ภาษาอังกฤษอ่านง่ายนะครับ เหมาะแก่คนที่เกิดลอนดอนนะจ๊ะ ไป อ่าทุนวันนี้เหมาะแก่การ ซื้อ future เออหนึ่งพันไปเลยนะครับ เราจะไม่ปั่นเองแล้วนะ ซื้อซะเลยนะ ง่ายดี อ่า ไป ขอต้อนรับสู่channel นักล่าเกมนะครับ channel ดีที่จะพาท่านไปรีวิวรู้จักกับเกมทั่วฟ้าเมืองไทย เฮ้ย เกมเฉพาะนั่นแหละ เกม นั่นแหละ เกมคาสิโน เออ นั่นแหละปะโถเอ้ย ลิ้นพันไปหมดแล้ว เออ มา นะ ทุกๆเกมนะครับ เกมไหนดี เกมไหน แตกง่าย เกมไหนเหมาะแก่การลงทุน เราจะพาท่านไปรู้จักแน่นอนนะจ๊ะ ตอนนี้ของเราคูณสิบไปแล้ว คูณสิบสองอ๋อ big win มาแล้วนะจ๊ะ มาหกร้อยห้าสิบหก อืม เออ เกือบเท่าทุนนะ ไปกันต่อนะครับ แต่หากใครสนใจอยากร่วมล่าเกมแล้วก็ add มาเลย แอทแปดแปด Union นะครับ เรามีโปรโมชั่นดีๆ รอท่านอยู่แน่นอนนะจ๊ะ มาสิบโอ้โห คูณสิบหกไปแล้ว เอาว่ะ แม่เท่าทุนไหมเนี่ย อีกรอบหนึ่ง scatter เฮ้ยหนึ่งอัน มาว่ะโอ้ย เอาว่ะ เอาว่ะ นึกว่าจะหมดยังไม่หมดเว้ย ไปว่ะ มา อ่ะ ดูคลิปจบแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยเด้อนะจ๊ะ จะได้ไม่พลาด อือหือบวกมาอีกสิบ spin อ่ะ ได้อีกสิบรอบนะครับ เรายังไม่ เรายังไม่หมดง่ายๆนะ ตอนนี้นี่เลยแหมจังหวะนี้มาก็เรียบร้อยนะครับ เท่าทุนแล้ว ที่เหลือคือกำไรนะ แต่กำไรเราจะเท่าไหร่มาดูกัน อ๋อ ยังอยู่ คูณยี่สิบไปแล้วนะตอนนี้มา เท่าไหร่ก็ได้ตัวไหนก็ได้นะ จะคูณหมดแผงก็ดี อืม โอ้เฮ้ยเอาวะ นี่เลย มา แม่ ไม่คูณต่อ เจ็ดร้อยแปดสิบบาทรับมา ไปกันแบบรวดเร็วเลยนะครับ ไม่รอแล้ว มาอีกไหม มาอีกไหม ไม่มาว่ะเฮ้ย อ่ะ สองรอบสุดท้าย อ่ะรอบหนึ่ง เนี่ยรอบหนึ่งจริงๆละ <laughs> อ่า นี่จังหวะนี้โอ้โห พันหกเลยทีเดียวนะครับแม่ super mega win หนึ่งพันหกร้อยหกสิบสี่ บาทนะจ๊ะ เกมนี้เหมาะแก่การลงทุนอย่างแน่แท้เลยนะครับฝากไว้ด้วยละกันหากใครสนใจก็ add ไลน์มานะจ๊ะทั้งหมด สามพันเก้าร้อย บาทเลขกลมๆสวยๆนะครับฝากไว้ด้วยละกันนะจ๊ะพี่น้องจ๋า ที่อยากร่วมล่าเกมแล้วก็ add มาเลยที่ แอท แปดแปด Union นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปล่าเกมของเราครั้งต่อไปนะจ๊ะ